ครับ มื้อนี้สิมาหดน้ำบักนาวเด้อครับ อันนี้สิเป็นน้ำมันขี้กบเฮานี่ครับ เทบ่อกบ ล้างกบ น้ำจากขี้กบนั่นแหละครับ เฮาล้างบ่อล้างหยังแล้วก็เอาใส่ มาไว้แต่เป็นปุ๋ย เอาไว้แต่หดนี่ครับ หดต้นบักนาว ครับ บ่ได้ปล่อยอันน้ำทิ้งนะครับ หดอาทิตย์ละเทื่อ หดทุกมื้อบ่ได้ มันสิเค็ม ส่วนมากมันสิมีแต่พวกอาหารนี่แหละครับ อาหาร พวกอาหารเม็ดที่ให้ปลาดุกกินครับ กับกบกิน ยามมันฉี่ออกมาใส่น้ำจั่งซี้แหละครับ มันก็สิเป็นน้ำ แป๊บเดียวก็ใหญ่ครับ ช่วงวันหนึ่งก็แมงกิน พวกหนอนนั่นครับ ผีเสื้อมากินใบ ตัดแต่งใบให้ เก็บออกแล้วครับ จากนั้นก็โป่งขึ้น ช่วงนี้เตรียมดินอยู่ครับ เดี๋ยวขยายกระถางอีกครับ ให้มันแตกใบออก ก่อนสิลงไปปลูกครับ